สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามาเที่ยวป่ากับยายสนเด้อจ้าเด้อ วันนี้ยายสนอยู่ในป่าในเขาเนี่ย จักรู้อยู่ ตอกไหนซอยไหนรู้พี่น้องเอ้ย เสียงรถอยู่ไกลๆนู่นตอนออกป่าก็ฟังเสียงรถเอา กับดูตะวันเอาพี่น้องจ๋า ถ้าเข้ามาถาม ไม่มีหลักการในการมาถ้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าก็หลงป่าเลยแหละพี่น้องจ๋า ต้องดูตะวันค่ะดวงตะวันอยู่ทางนู่น ตอนเราเดินเข้าป่ามาเราก็เดิน หันหลังให้ตะวันแล้วเราก็เดินตรงมาเวลาเรากลับเราก็ต้อง ดูตะวันว่าตะวันอยู่ทางไหนแต่ถ้าตะวันมันค่อยเลื่อนเลื่อนไปเราก็สังเกตตะวันกับเวลาเข้าป่า ฝากถึงพี่น้องชาวไทยที่ว่า ที่ว่าจะมา เก็บเบอร์รี่ด้วยค่ะเด้อที่ ที่ประเทศไหนที่เขามีเบอร์รี่ที่เข้าป่านะพยายามสังเกตดูตะวันค่ะ สังเกตดูตะวันแต่พวกท่านอาจจะมีเข็มกันเนาะ เข็มมุดปัก ออกแต่ยายสนจะดูตะวันเอา เขาจะดูแผนที่กันส่วนใหญ่ คนรุ่นใหม่เขาเทคโนโลยีเขา แน่นอนทุกวันนี้โอ้ ต้นสน สูงมากเลย ตอนนี้อยู่ในป่าค่ะ เอายายสนก็เอาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใส่อันนี้ให้ดีๆก่อนเด้อเขากวางขึ้นหัว โอ้ย มันไหนก็มา มันบินมาอีกแล้ว มาได้จ้ะ มาป่าอันนี้ถุงน่องค่ะยายสนเอาถุงน่อง ถุงน่องมาพัน ป่านนั้นเมื่อวานได้ไปตั้งสี่ห้าตัวมันมุดเข้าไปได้ยังไง มันร้ายจริงๆขนาดมัดไว้ดีแล้วนะนี่นะ ว่าพันแน่นแล้วเด้อนี่ ฉันก็ว่าฉันพันแน่นแล้วนะมันก็ยังเข้าไปได้อยู่เมื่อวานได้ตั้งห้าตัว หกตัวเออ มันเยอะจริงๆมันบินมาใส่ปั๊บบินมาใส่ปั๊บพอมันมาจับหัวเรามันก็สะบัดขนทิ้งเลยได้พี่น้อง มันมีปีก พอมันบินมามันลูกมีที่เกาะละแม่โอ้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 เขาหูบอก กลัวมันเข้าหู น่าเกลียดน่ากลัวมากกลัวมันเอาเชื้อโรคมาแผ่เรามาติดเราเวลาเรากัดกัดเราน่ะอ้าหมวกอีมง ของไทยค่ะของไทย อยู่ที่ไหนก็เป็นคงไทย โอเคนะคะเดี๋ยวต่อค่ะ ถามว่าดกไหมมันก็ไม่ ไม่ค่อยดกเท่าไรหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า มันไม่เหมือนลูกดำปีนี้ลูกดำบลูเบอร์รี่นะเยอะ แต่รันเบอร์รี่อันนี้ เมื่อก่อนยายสนเรียกแต่แคนเบอร์รี่เขาเรียกรันเบอร์รี่ รัสเบอร์รี่ ก็พอมีให้เก็บอยู่ค่ะ พอมี เห็ดแบบนี้แต่ก็โอ้โหกว่าจะเจอป่าเดินเข้ามาตั้งลึกเกือบครึ่งกิโลนะมั้ง เดินลุยป่าโลกๆมาน่ะป่าเอียงโลกพี่น้องจ้ะ เดินลุยป่ามานะ แล้วมันก็เป็นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้หญ้าญี่ปุ่นไอ้หญ้าของเขาอย่างนี้นะคะ บางทีตุก มันเดินลุบพลุบพลับพลุบพลับโอ้โหเหนื่อยนะพี่น้องกว่าจะถึงป่า ไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายใครคิดจะมา เก็บหมากไม้ก็มาเด้อต้องใจกระเลิดลอยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เป็นเส้นเป็นเอ็นกลางคืนก็แทบนอนไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าแบกกระสอบออก พวกที่เขาคนไทยเข้ามาก็เอากระสอบแต่ยายสนเอาทีละถังก็พอ สองถังนี่ก็หิ้วออกจากป่าแทบไม่ไหวแล้ว โอ้ เมื่อก่อนเก็บเยอะๆก็เอากระสอบเหมือนกันแหละ ลูกชายมาด้วยเอากระสอบ พากันตะพายออกจากป่ากว่าจะออกจากป่าได้พี่น้องจ๋ากว่าจะได้เงินเขา กว่าจะมาถึงวันนี้จุดนี้ ถามว่ามันก็โอเคไหมมันก็ดีอยู่ เราทำงานปลูกมันบ้านเราก็โอ้ยเนาะเป็นแต่เพลียเนาะพี่น้องเนาะมันก็ได้ก็เป็นแต่เพลียหัวก็ไม่มีเป็นไหลเป็นลากมด อีเดะภาพพันมาเสียงดวงบ้านนี่ก็ มันก็พอได้อยู่ได้ละพี่น้องจ๋าถ้ามา สองเดือนสามเดือนได้เป็นแสนก็โอเคอยู่ดอกเนาะ แต่ยายสนถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่มันกันอยู่ มันก็ได้อยู่ทุกปีนั่นแหละค่ะ อืมก็พ่อผสมภาษีโอเคนะคะเด้อดูป่าเขาดูเมืองเขานะใครคิดจะมาเก็บผลไม้หมากไม้ ที่เมืองนอกเด้อค่ะเด้ออันนี้ประเทศฟินแลนด์ค่ะใครอยากจะมาเก็บก็ดูซะมันไม่ใช่มีดกเต็มป่าเต็มดงเด้อพี่ค่ะพี่น้องจ๋ามันก็มีเป็นดอนๆกว่าเราจะเดินได้แต่ละถัง อืมแต่ถ้าปีไหนดกก็โอ้โหถางขาเก็บก็ขวกขวกขวกแป๊บเดียววันละร้อยโลก็ได้พี่น้องจ๋าอันนี้วันละ วันละยี่สิบกิโลนี่ก็โอ้หอบแหกคือกันละปีนี่พี่น้องจ๋าโอเคนะจ๊ะค่ะเราจะมาดูสภาพป่ากันด้วยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า บางทีเราไปเห็นว่ามันเป็นเขาเป็นหิน เป็นเขาเป็นหินเราคิดว่า ว่าไอ้หมากไม้ผลไม้นะมันจะไม่มีเบอร์รี่มันจะไม่มี มันไม่ใช่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเขาเป็นหินมันเป็นลานหินมันเป็นมาบแล้วที่นี่มันจะมีไอ้พวก เนี่ยธรรมชาติพืชพันธุ์ธรรมชาติแบบนี้มันอมน้ำเอาไว้ค่ะมันจะดูดน้ำเอาไว้ มันทำให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอด อย่างนี้นะคะ มาดูดน้ำเอาไว้แล้วที่นี่มันก็ชื้น ที่นี่ไอ้พวกเบอร์รี่นะที่มันอยู่กะละกะลาอยู่กันนี่ลูกมันจะใหญ่เพราะว่าอันนี้มันอมน้ำเอาไว้ เห็นไหมบางทีเราคิดว่ามันเป็นเขาหิน เป็นลานหินมันจะมีลูกมีเบอร์รี่อยู่แล้วแต่มันก็มีค่ะเห็นไหมที่มันไม่ใช่ว่าเสมอในเขาในอะไรมันไม่เสมอตรงไหนเป็นที่ว่า เขาเรียกว่าภาษาโคราชบ้านฉันก็ว่ามันเป็นหมาบนะเนาะเป็นลูกเป็นหนองนะเป็นที่ต่ำนะที่ลุ่ม ที่นี่น้ำมันไหลมาจากบนเขาเลยที่นี่ไอ้หญ้าธรรมชาติเลยนี่ พืชพันธุ์ธรรมชาติของเขา มันก็จะอมเอาไว้เนี่ยสวยไหมพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นพืชธรรมชาติของเขาด้วยค่ะ สวยไหม นี่เนี่ยเป็นเป็นพืชธรรมชาติของเขา มันจะอมน้ำเอาไว้ เห็นไหมสวยๆนะพี่น้องจ๋าดูนะ นี่แหละ ยายสนถึงว่าเวลาเดินโคตรเหนื่อยเลย โอ้โหมันลุกผุบพลับผุบพลับและครึ่งหนักแข้งเนี่ย โอ้ดูสภาพป่าบ้านเขาพี่น้องจ๋า ไม่ต้องดูยายสนหรอกนะวันนี้ เป็นเขาค่ะเป็นเขา อันนี้กว่าจะมาถึงเขานี่ก็โอ้โหเดินเดินลุยป่าที่ว่าป่ารกๆเขามาตั้ง เป็นครึ่งกิโลนะคะกว่าจะเห็นป่ากว่าจะมาเจอป่า ไม่ดกค่ะปีนี้ไม่ค่อยดกไม่ค่อยมีเยอะแต่ก็พอได้เก็บแต่มีห่างๆแต่ก็ลูกใหญ่ๆค่ะโอเคนะคะ พี่น้องจ๋ายายสนหมดแรงก็ต้มแล้ว ดู ลูกกระตีดลีดติ้งแล้วก็อยู่ติดดินเอ็ดแปดอยู่นี่อยู่ติดดินพี่น้องจ๋า ยายสนได้เบอร์รี่ถังนึงแล้วค่ะจะออกจากป่าแล้วค่ะ พอดีมาเห็น เห็นอะไรก็เอาหมดแหละค่ะยายสนเห็นไหม อันนี้ซ้ำมาซ้ำมาอันนี้เอาไปทำช่วงคริสต์มาสกับไปทำขายช่วงคริสต์มาส อันนี้ซ้ำมาค่ะ เดี๋ยวยายสนจะเอาพอดีถังเปล่าอยู่ถังนึงยายสนจะถือโอกาส เก็บซ้ำมาเลยค่ะ โอ้ย ไม่ให้เอาลากไปเถอะค่ะเด้อกฎหมายเขาห้ามค่ะ เขาก็กฎหมายเขาก็ห่วงอยู่ค่ะยายสนจะเก็บเอาแต่อย่างนี้ค่ะ ถอนเด็ดเด็ดเอารากมันไว้ค่ะ อันนี้พวกกวางมันก็กินอันนี้แหละค่ะพวกกวางพวกอะไร มันจะกินพวกนี้แหละค่ะดูยายสนจะเก็บได้ค่ะ เอาไปทำช่วงคริสต์มาสก็เอาไปขายได้ค่ะ โอ้ติดขยะไม่เอาค่ะ ยายสนจะเด็ดเอาแต่ แต่ต้นต้นมันก็เอารากมันไว้ค่ะเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นใหม่อีกปี ปีหน้าค่ะเดี๋ยวมันจะดับแนวผักทองมันเขาเนาะ เดี๋ยวมันจะดับแนวของเขาพี่น้องจ๋าดูสวยสวย เห็นไหมยายสนจะเอาไปสักขุถังหนึ่งโอ้ยแมงกวางมันเก็บเห็นไหม แมงกวางเดี๋ยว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 จะส่องให้ดูแมงกวางมันจับตายายสนแล้ว เห็นไหมคะ บอกแล้วบอกขนคิ้วขนตามันก็จับหมดโอ้โอ้โอ้ไปไหนแล้วล่ะนี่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 มาแล้วมาแล้วนี่แหละค่ะเขาเรียกเหากวางค่ะ มันขึ้นมาแล้วนู่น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 เห็นไหมคะ เหากวางโอ้ยมันเข้าไปแล้ว เหานี่แหละค่ะถ้าไม่เอาถุงน่องใส่มาโอ้มันก็คงจะเข้าไปในหัวเราเนี่ย นี่ยายสนใส่ถุงน่องมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ยายสนเอาถุงน่องรัดตึ๊บมาเลยเนี่ย ถุงน่องสีขาว รัดแน่นตึ๊บมาเลยเนี่ยแม่มันบินมา มันจะเข้าให้ได้นะมันจะเข้าไปในหัวไปหาผมเรานี่นะโอ้ โหดร้ายจริงๆเนาะ พี่น้องจ๋ายายสนหมดแรงก็ต้มแล้ว ดู ลูกกระติดลิดติ้งแล้วก็อยู่ติดดินเอ็ดแปดอยู่นี่อยู่ติดดินพี่น้องจ๋า มาจ้าป่าเบอร์รี่จ้า ราสเบอร์รี่ คุณสามี ปีนี้มันไม่ดกพี่น้องจ๋าถ้ามันไม่ดกจะเก็บยังไงถึงจะได้มากมายดูเถอะมีลูกละเม็ดสองเม็ดลูกเมล็ดสองเมล็ด ดู ถ้ามันไม่มีอย่างกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฉันที่บอกโอ้ยฉันก็เหนื่อยแล้วฉันก็เล่นไปทั่วแหละอ่ะ เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูเด้อพี่น้องจ๋า นี่เด้อยายสนจะถ่ายให้ดูถ้ามันไม่มีปีไหนมันไม่มีอย่างกันเนี่ย ถามว่าเราเก็บไหมถ้าคนไหนอยากได้ มากมายอย่าเดินขามถ้าคนไหนเดินแล้วไม่ได้ดอก เก็บแบบบึดจำบึดไปเลยพี่น้องจ๋า เรียกอันนี้ลูกรันเบอรี่ กำลังเริ่มสุกค่ะ มาจ้ามาจากชีวิต อันนี้กระถุงอะไร เผื่อเห็นเจอเห็ดอันนี้ได้เห็ด เห็ดผึ่งน้อยสองดอก เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเห็นเห็ดก็เก็บไปก็ได้แล้วเวลาพี่น้องเอ้ย นี่แหละชีวิต อยู่ในฟินแลนด์ อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ถึงว่ามันไม่เปลืองเงินเปลืองทองดอกอยู่นี่นะอยู่ไป ไม่เคยใช้เงินเปลืองดอกอยู่นี่มาป่าก็ได้กับข้าวไปด้วย เวลามาป่าก็ได้กับข้าวกับน้ำไปด้วย ป่าสวยไหมคะให้ดูทิวทัศน์ด้วยจ้ะเด้อ สามีไปแล้วทางโน้นจ้ะ โอเคค่ะ